โอเคก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเสาร์ที่15นะฮะ เดี๋ยวจะพา ขี่รถเล่นนะฮะวันนี้ ว่าจะไป บางนานะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นนะครับ จาก เนินกระปอก บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะฮะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะ นะขับรถจากที่นี่ไป ไม่ไกลนะครับ พอดีวันนี้ จะไป หาแฟนด้วยนะครับ พอดีตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม 9 นาทีนะครับ จะออกเดินทางกันแล้ว โอเค เก็บตัวใส่ถุงมือ โอเค เดี๋ยว ออกเดินทางกันเลยครับ ไปกันเลย2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ในการเดินทางนะฮะ ตอนนี้ก็ทุ่ม 11 นาทีแล้วไปกันเลยฮะโอเคครับ เดินทางจากเนินกระปอกนะครับจังหวัดระยอง ว่าจะใช้เส้นทางไป บ้านฉางนะ ไปบ้านฉางแล้วจะเลี้ยว ขวาที่ แยกโรงพยาบาล เพื่อที่จะไป สาย36นะครับทะลุออกสาย36นะฮะ จะไปเลี้ยวที่แยกโรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ ถึงแล้วนะครับแยกบ้านฉางนะฮะ เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเส้นสัตหีบนะครับแต่ไม่ถึงสัตหีบนะฮะเราจะเลี้ยว ขวาตรง แยก ของ โรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ เพื่อที่จะ วิ่งเส้นนั้นนะครับไปเส้นสาย36ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ เพิ่งออกมาได้ ไม่กี่นาทีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา เดินทางกันยาวๆเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึง สาย36แล้วนะครับ เส้นระยองชลบุรีนะครับ โอ้หลุมเยอะ ทำถนนใหม่ โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันอีกนะครับ ตอนนี้ทุ่ม 43 นาทีแล้วนะฮะ เพิ่งออกมายังไม่เท่าไหร่นะฮะ ใครที่เดินทางกลางคืนนี่ก็ระมัดระวังด้วยนะฮะในการใช้รถนะครับ เพราะถนนทำใหม่เยอะมากนะครับจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะฮะ โอเคเส้นนี้นะครับเป็นเส้นไปชลบุรีนะครับแต่เราจะไม่ไปถึงชลบุรีนะฮะ เราจะ เลียบทางด่วนนะครับ แล้วก็จะ ไปต่อกันที่ พอเลียบทางด่วนเสร็จนะครับเราก็จะเข้าไป เส้นบางนาตราดกันต่อนะครับโอเคเดินทางกันยาวๆนะฮะ ไปกันครับ โอเคครับทุกคนแล้วเราจะใช้เส้นทาง เลียบด่วนนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะชิดซ้ายนะครับเพื่อจะไปเส้น กรุงเทพนะครับ ชลบุรีกรุงเทพนะครับ ชลบุรีกรุงเทพนะฮะ ข้างหน้าเป็นด่านเก็บตังทางด่วนนะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะฮะ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายนะครับเลียบมอเตอร์เวย์ไปนะฮะ ไปทางแหลมฉบังนะครับผม โอเคเดินทางกันยาวๆครับ กรุงเทพ109 กิโลนะฮะดูจากป้ายเมื่อสักครู่นะฮะ ไปถึงน่าจะเกือบประมาณ3 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะฮะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับโอเคเดินทางกันต่อครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแยก ศรีราชาแล้วครับ แยกศรีราชาแยกแหลมฉบังนะฮะ เดี๋ยวเราจะตรงไปทางชลบุรีนะฮะ เนี่ยนะครับถ้าใครขับรถกลางคืนมานะฮะ จะมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับที่เขาทำถนนใหม่นะครับผม ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังและก็ปลอดภัยด้วยนะฮะ โอเคเดินทางกันต่อนะครับ รู้สึกว่าเป็นสาระนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้โอ้โหหลุมเบลอเลยเมื่อกี้ โอเคครับเดินทางกันต่อเลยนะครับ ใช้เส้นทางศรีราชานะครับมาบเอียงไม่ไปนะ <laughs> หลายๆคนหลงทางตรงนี้นะฮะ เดินทางกันต่อครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นบางนาตราดกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะยิงยาวเลยนะครับ จุดหมายปลายทางก็คือบางนานะฮะ ตอนนี้ สองทุ่ม 22 นาทีนะครับ ถึงบางนาน่าจะประมาณ 3 ทุ่มหน่อยๆนะฮะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดินทางจากเนินกระปอกนะครับ จังหวัดระยอง นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ยิงยาวกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่ม 55 นาทีนะฮะ เราได้มาถึงแยกบางนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านกันแล้วนะครับ นานๆนะครับ ได้ขี่รถไกลนะครับ ได้ขี่รถเดินทางไกลไกลๆก็หายคันไม้คันมือหน่อยนะฮะ ไม่ได้ ขับรถไกลอย่างนี้มาก็ นาน พอสมควรแล้วนะฮะ โอเคนะคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ